ดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมาเล่นด่านที่สุดฮาลือโหดมาก อันนี้ด่านผมโหลด map มานะทุกคน วันนี้ผมจะไปขนเรือแล้วก็แบบทดสอบรถอย่างเงี้ยทุกคน งั้นเดี๋ยวเราตัดตอนที่เราไปถึง จุดขนของกันเลยดีกว่า งั้นไปกันเลย What the fuck จุดเติมน้ำมันอยู่ไหน อ๋ออยู่นู่น รถเป็นอะไรเอ่ย แล้วทำไมกิ่งไม้มันเอ้า ก็นั่นแหละ ก็ดูเอา งั้นผมเอารถอีกอัน รถอีกคันหนึ่งมาดีกว่า ผมไปจุดอันนั้นเลยดีกว่า จุดเติมของอะ ทางนี้อะ ผมเอารถอีกคันหนึ่งไปขนน้ำมันมาให้ นี่คันนี้ครับ เดี๋ยวขยับรถก่อน <laughs> รถ โอ้โห เสียงดุดันที่มาเลย ดิฟล็อกเอาวิวเปิดไว้แล้ว นะ รถแม่งเท่เนาะ ว่าไหมทุกคน โอ้โห เสียงดุดันว่ะ อย่าหาทำอู่เล็กๆเนี่ยทุกคน รถคันใหญ่คนก็อยากเล่น เดี๋ยวเข้ามาไม่ได้ เติมไม่หมดนี่ไงไปเลยถอยหลัง เติมไปแล้วมั้งกลางรถเลยเนี่ย เติมได้ยัง นี่ไง แม่งเอ้ย เอาเดี๋ยวเราจอดคันนี้ไว้นี่แหละขี้เกียจเอาไป เปลี่ยนรถ คันนู้นไป ผมมาร์กจุดไปแล้วล่ะ ก็ ไม่มีประโยชน์หรอก เฮ้ย เจอเนินขึ้นไหม ลองสรรหาขึ้นดู ดิฟล็อก โอ้ รถยกล้อเฮ้ย โอ้ damage 13 <laughs> ไปแล้ว รถยกล้อ เอ้า เดี๋ยวรถอันนั้นมาขนในนั้นอีก ขนที่ซ่อมรถมาก่อน ไป ขับเกียร์ออโต้หน่อย ก็ได้ไวๆหน่อย รถพี่แรงน้อง ข้ามแม่งทุกหานเลย ข้ามแม่งทุกหนทางเลยอะ เดี๋ยวข้ามแม่งเลย <laughs> สรรหาทำจริงเลยผมนี่ เนี่ยไม่เป็นไร damage มันต้อง1,000โอ้ยเจอทางที่มันมีโคลนแต่เราไม่เกรงกลัวอยู่แล้วล่ะ ปลดล็อกอะไรอ่ะ แล้วเสียงดังด้วย ไป ทุกคนไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าตอนนี้ผมเล่นเกมนี้อยู่ แต่ผมว่าผมจะไปเล่นเกมนั้นดีป่าวะ ไอ RDSD อ่ะ JT ผมว่าไม่อยากเล่นนะ RDSD อ่ะตอนเนี้ยมันไม่ค่อยมีอัปเดตมาทุกคนเลย อัปเดตมาเหมือนแบบอัปเดตแบบแย่ๆมารถแบบโอ้รถคันเล็กๆราคาล้านหนึ่งนะ กำลังใช้สมาธิแป๊บนึง อ่ะโอเค โอเคไม่บั๊กนะ เมื่อกี้มันไม่น่าใช่บั๊กหรอกมั้ง <laughs> โอ้ยขนเรือใหญ่เกิน ขนท่าเรือมาเลยหรือไง ยาวไปยาวไป เดี๋ยวเอารถคันนั้นมาซ่อมก่อน ซ่อมรถเราหน่อย ยาวไปยาวไป ถอยหลังถอยหลังไอ้หนู ไปไปไปเอาไป เร่งดิ เออ อ่ะเรา ซ่อมรถให้มันแป๊บ อ่ะเติมของเองด้วยอ่ะ โอเคเราสต็อปรถก่อน เสียงอะไรวะ น่าจะเสียงน้ำมันแล้วมั้ง เดี๋ยวเราไปดูจุดที่เราจะทดสอบรถกันดีกว่าตรงไหนดีอะ อ่ะเอาตรงนี้ก่อนก็แล้วกันทุกคนนี่ ตรงนี้เนาะ ไปสตาร์ทรถ ยาวไปวัยรุ่น เดี๋ยวหลังชวนเพื่อนมาเล่นดีกว่า ขึ้นไหวไหมเนี่ย โอ้โหทุกคนดูล้อดิ เฮ้ยยกล้อ เฮ้ยยกล้อ ล้อลอย ล้อลอย โอ้หน้าทิ่มลงน้ำเลย นี่ไง คันนี้แม่งแน่ว่ะ โอ้โห ขนเรือขนาดนี้นี่ ผมว่าผมจะลงมอดภาพนะแต่ว่าคอมไม่น่าจะไหวอ่ะเดี๋ยวผมไปอัปเกรดคอมแป๊บ ผมเล่นบนโน้ตบุ๊กนะไม่ใช่คอมสิโน้ตบุ๊ก ผมจะไปอัพถึงแรม12ก็พอ โอ้โห รถโอ้โหต่ำเกิน <laughs> สรรหาทำเนาะดูภายในดิ มีปุ่มอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้ใหญ่เกินรถนี่ เราไปทางนี้ดีกว่า เลี้ยวพ้นไหมเนี่ยทำไมพ้นอีก ถอยหลัง ไปไป โอ้คันนี้กี่ล้อเนี่ยเครื่องยนต์โอ้โห เครื่องยนต์น่าจะใส่ V8 นะผมว่านะ ไม่แน่ก็ V12 เลยอ่ะทุกคน ข้างละ6อ่ะ ผมว่าใส่ V12 V8 ไหวอยู่มั้งนะ การเดา เฮ้ย เอาจริงดิไหวจริงดิ เฮ้ย เฮ้ย อ่ะเปลี่ยนเกียร์ออโต้ดีกว่า ก็ได้ขับถึงเกียร์3เดี๋ยวด้านหน้าพ้นไม่เอ่ย รถงี้มันมีคนดู กำลังพูดไปเอ้ย โอ้ด้านหน้ามีรอยร้าวเลย32 damage อีกแล้วอ่ะมันเลี้ยวไม่พ้นน่ะทีม มาช่วยที ลงน้ำเล่นได้ผมเนี่ย มันลงได้ผมไม่รู้ทุกคนแต่ผมอยากลงมากเลย ลึกไหมเนี่ย โอเค มันน่าจะลึกอยู่มั้ง ลองลงไปดู โอ้ไม่ลึกไม่ลึกลงได้ เล่นน้ำดีกว่า เรือดำน้ำไง ปล่อยให้เป็นตอนเช้าก่อน <laughs> โอ้มันยัง skip night ไม่ได้นี่ ไป ยาวไปยาวไป ถ้ามีอาการ lag ก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคนเพราะว่าคอมผมมันไม่ได้แรง skip night ได้ยังเนี่ย ขี้เกียจตอนคืน ตอนคืนมันมืดมืดแบบ เราเอารถคันนี้มาดีกว่า แต่มาเติมน้ำมันหน่อย เติมน้ำมันซ่อม ไป หมดประโยชน์แล้วหยอกหยอกหยอก ลองลงน้ำที่คันนี้ จะไหวไหม นี่เกียร์ไวไปเลยอ้าวชนแม่งเอ้ย ลืมดูทุกคนขอโทษด้วย เอ้าพ่วงอันนั้นเลย พ่วงสะดุ้งเลย พ่วงหลุดเลย โอ้ ดูหน้ารถสิ เดี๋ยวซ่อมรถเองก่อน อ๋ออันนี้น้ำมันซ่อมรถ ซ่อมรถยังไงนะ นี่ไงโอ้เหลือตั้ง600นู่น โอ้ไม่ลึกเลยธรรมดาธรรมดาน้อง เอาอันนี้ไว้นี่ดีกว่า พ่วงไว้นี่เนาะ แล้วเราก็ไปเอาอันนั้นไอ้กระบะเข็นอ้อย <laughs> รถขนอ้อยไง ไป เอาว่ะรถขนอ้อย ก็เท่อยู่นะทุกคนนะดูดิ มอดก็สวยนะเนี่ย ทำมอดสวยอยู่ โคนไรได้บ้างเนี่ย แล้วทำไมเคนสั่นอ๋อไม่เป็นไรละโอเค รถแม่งเท่ว่ะ เอ้ยรถแม่งเท่ว่ะยึดแค่ บ้า เท่ว่ะดู มอดนี่มันสวยทำมอดสวยจริงๆว่ะคนนี้ชื่นชมเลย
ท่านประธานฝากไปถึงผู้อภิปรายนะคะ เพราะว่ามีการนำโลโก้พรรคพลังประชารัฐมาใช้โดยไม่ได้ขออนุญาตนะคะ เป็นความผิดอาญา มาตรา 420 ค่ะ
420 ค่ะ
เราจะลงร่องนี้นะทุกคน ก็น่าจะลงได้อยู่แหละนะ ผมว่า ทางดูไม่เป็นมิตรกับเราเลย เอาเกียร์หนึ่งธรรมดาแล้วกัน อ่ะถอยหลังหน่อยเพื่ออันนั้นก็แล้วกันความสมดุล ว่าล้อขนาดนี้น่าจะไปไหวนะล้อขนาดนี้เนี่ย ล้อขนาดนี้โอ้โห ไปไหวแน่นอน โอ้ ไหวว่ะ What the heck ไหวว่ะไหวได้ไงวะเนี่ย ด้านหน้าจะติดไหมเนี่ย ติดแม่งเลย เลี้ยวด้านข้างอีก ขึ้นเราต้องขึ้นไปด้านข้างเพราะว่าด้านหน้าติด ใจหาย ติดไหมเนี่ย โอเคเรียบร้อยทุกคน หาที่ดึง ตรงไหนบ้างวะ โอ้ยไม่มีที่ดึงเลยแม่งเลย แล้วท้อเลยทุกคนเลย อ๋อ diff lock ลืม Diff lock ลืมเปิด diff lock ได้ไงผมนี่ ถอยใหม่ ผมก็ว่าทำไมมันไม่ไปลืมเปิด diff lock ทำไมมันดูเหมือนจะไม่เลี้ยวเลยวะ อ่ะขึ้นอ่ะอย่างน้อยก็ขึ้นมาได้ก็แล้วกันนะ ขึ้นมาไอ้หนู โอ้ด้านหน้าแบบเงยหน้าเลย รถคันนี้แม่งเหมือนกบเลยทุกคน ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันเหมือนยังไง แต่ที่รู้ว่ามันเหมือน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนึ่ง damage อ่ะเอาเข้าไป แม่งลุยได้ทุกสภาพพื้นผิวเลยวะ เท่จริง โอ้โหแล้วแม่งรอดมาด้วย ต่อไปก็เจอทางแบบทรหดแล้ว โอเคเปิด diff lock เหมือนเดิมแล้วกัน เล็งให้ตรงหน้าไอ้หนู ต้องใจเย็นแล้วผมมาทางเนี้ย โอเค ตกแล้วทุกคน อ๋อยัง ไหวใช่ไหมรอ เฮ้ย เฮ้ยไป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  คันเร่งอะนะนั่นนะ เปิดดีบล็อกไว้ดีกว่า ไปดูเหมือนล้อมันไม่ตรงเลยวะ งั้นเราไปแค่ข้างเดียวพออะ ไปเลยเหยียบมิดเหยียบไม่สนโลกแล้วผมไปแล้ว เดี๋ยวช่วยเพื่อนเราก่อน น่าจะไหวมั้ง โอเค นะเกียร์หนึ่งมา โอ้ยล้อไม่ขยับเลยดู นี่ทุกคนเรามาเปลี่ยนเป้าหมายเป็นทางนี้ดีกว่าไอ้รถคันนู้น ช่างแม่มัน <laughs> เราจะขึ้นไปด้านบนนี้ดีกว่า แต่ผมจะเอาพ่วงมานะ มันน่าจะหนักอยู่แหละเอาการเลย งั้นไปเลย หาทางดีๆแซะเข้าไปนะคิมนะ นอนไหวดิ หาทำจริงเลยผมนี่ เฮ้ยไหวว่ะ what the fuck เมื่อกี้ยังชมอยู่เลย อ่ะ ดึงดีกว่า ขี้เกียจรอ เอาไปดึงหน่อยพี่ชาย ดึงไหวไหม ก็น่าจะขึ้นอยู่แหละดึง มั้ง ขึ้นสิ ใช้เชือกดึงแล้วเนี่ย โอ้ย ถอยหลังไหมวะ ถอยหลังดีไหม โอเค งั้นเราถอยหลังกันดีกว่า แหม ถอยหลังพรวดเลยนะ ขึ้นจากทางด้านข้างดีกว่า นี่หินอันเล็กๆพอ นะ ซอกแซกซีซาร์ <laughs> ไปไป โอเค ใช้เชือกเหมือนเดิม <laughs> ถอยดีกว่า เพราะว่าต้นไม้มันเล็กเกินไป ว่าดึงก็น่าจะขาดนั่นแหละ เฮ้ย มีทางไหนให้ไปบ้างเนี่ย ชิบหาย ชน อ๋อ ไม่เกิด damage ด้วยอะ เอาเข้าไป โอเค ถอยหลัง อะไรนะครับเนี่ย ขึ้นไม่ไหว นี่ ไหวไหมนี่ ไหวนี่ ไหวนี่ ต้องไหวแล้วนี่ ตอนนี้นี่ โอเค เราไปขึ้นทางหินทางงู้นดีกว่า อย่าคว่ำนะมึง ขึ้นไหว เอ้ย จะไปเกี่ยวต้นไม้แล้วเฮ้ย โอ้โห ไหวว่ะ ชิดแค่ 6 ล้อคันนี้นี่ไหวอะ ขึ้นมา เกิดมาแก่งหน่อย ขึ้นไป ขึ้นไป ถอยหลัง โอเค แล้วก็ขึ้นใหม่ โอ้โห แม่งเฉไปทาง อ่ะ ใส่เกียร์ถอยหลังมา นี่มันรถ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย ไปขนของบนดอยเหรอ ส่งของบนดอย ทางขึ้นอ่ะ มันยากขึ้นของแล้วก็เอาของขึ้นไปด้วยอ่ะ ไปเพื่อเด็ก ขนไม้ไปให้เด็ก What the heck สมมติว่าเป็นอุปกรณ์การเรียนแล้วกัน เฮ้ย โอเคดึง <laughs> โอ้ย ยังรอดอยู่ นึกว่าไม่มีที่ดึงแล้ว ไหวใช่ไหม อันนี้ดึงยังเนี่ย โอ้ยรถเนาะ รถติดอะ ทำไงดีอะ ดึงกับดึงไป ดึงก็ไม่ไหวแม่งเลย ขับเกียร์ออโต้ดีกว่าง่ายดีอะ เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน เอ้ยเมื่อกี้ โอ้นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว นี่ไงรอดสักที อย่าคว่ำไอ โอเค ไอ้นี่เกือบคว่ำเลย เราน่าจะซ่อมรถก่อนนะ ซ่อมรถแป๊บ อันไหนซ่อมรถได้มั่งเนี่ย อันนี้น้ำมัน ซ่อมรถ เอาไป เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งวิเศษน่าจะขึ้นไม่ไหวนะทุกคน โอ้โหทางมันชันนะเนี่ยเฮ้ย ไหวใช่ไหม ผมว่าไหวนะ น่าจะไหวนะ ไหวเยอะเฮ้ยชิบหายแล้ว ลดความเลย